ต้องบอกเลยนะคะว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดเมื่อคุณแจงปุณณาสานะคะหรือแจงภรรยาตลกดังอย่างคุณแจ๊สชวนชื่นนะคะได้ออกมาร่ำไห้ปาดน้ำตายอมเปิดเผยความลับของครอบครัวหลังเจอดราม่าแฉทอดทิ้งแม่ค่ะ ต้องบอกว่างานนี้นะคะสาวแจงนะคะพร้อมกับคุณแม่ฟ้าเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงเป็นครั้งแรกนะคะหลังก่อนหน้านี้ได้มีคนส่งข้อความมาหาเป็นจำนวนมากเนื่องจากได้มีคนอ้างว่าเป็นน้องชายของแจงเนี่ยได้โพสต์คลิปลงแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะและกล่าวหาว่าแจงนั้นไม่ได้จัดงานศพให้แม่และไม่ดูแลแม่ที่แท้จริงก่อนกล่าวว่าขอพูดแค่ครั้งนี้แค่ครั้งเดียวนะคะและขอจบทุกอย่างค่ะโดยในไลฟ์สดนะคะแจงก็ได้กล่าวบอกว่ายืนยันว่าทำทุกอย่างดีที่สุดมีเจ้าหนี้ของน้องมาหามาตามทวงหนี้แจงก็ใช้หนี้ให้ตลอดแจงไม่ได้อายที่จะบอกว่าแจงไม่มีพ่อแจงไม่มีแม่ไม่จำเป็นต้องทำให้ใครรู้ว่าหลังบ้านเราเป็นยังไงเพราะตัวเองมองย้อนในกระจกทุกวันว่าตัวเองนั้นเก่งมากให้กำลังใจตัวเองทุกวันไม่เคยทำไม่ดีหรือทำร้ายใจใคร และก็รู้มาตลอดนะคะพร้อมกับเอ่ยชื่อของน้องชายนะคะว่าเขานั้นโพสต์อะไรไม่อยากจะต่อความยาวเลยไม่เอาเรื่องทุกเรื่องที่เขาทำคนที่ช่วยก็คือแจงเลยงงว่าเขาทำแบบนี้กับแจงทำไมต้องการอะไรตอนนี้ใช้หนี้ให้จนไม่ไหวแล้วจริงๆเขาไม่เคยพูดในข้อเสียของเขาเขาแค่ต้องการให้ครอบครัวของเราเสียหายวันนี้ขอให้เราไม่มีอะไรต่อกันจบโดยที่คุณแจงนะคะก็ได้กล่าวว่าแจงไม่มีแม่แต่แจงรู้ว่าแจงไม่เคยทิ้งลูกทุกวันนี้ค่าเทอมลูกเขาแจงก็เป็นคนจ่ายและต่อไปนี้ถ้าเจ้าหนี้ของเขาโทรหาก็จะไม่ขอรับผิดชอบแล้ว ซึ่งด้านแม่ฟ้านะคะก็ได้กล่าวว่าจำได้ว่าเราเลี้ยงเด็กมา3คนเลี้ยงมาเองกับมือตั้งแต่วันแรกที่คลอดมา2เดือนแล้วคนที่เป็นแม่ถ้าเขาเป็นแม่ของลูกจริงเขาจะทิ้งลูกไหม ค่าการศึกษาเลี้ยงดูจนได้ดีแบบนี้ไหมใช้สติปัญญาด้วยและเรื่องนี้มันผ่านมา 30-40 กว่าปีแล้วเราคงไม่เอาเรื่องเก่ามาคุยกันใหม่ถ้าเขาไม่รักเราเราก็คงไม่รักเขากับคนที่กระทำกับเราอยู่และก็ไม่ใช่ญาติโกโหติกาเราด้วยถ้าเขาไปสร้างปัญหาที่ใดๆที่ไหนเนี่ยเราไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นตอนนี้เขาจะรู้ไหมว่าเขาฆ่าหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่เลี้ยงเขามาและดูแลเขามาอย่างดีตั้งแต่อยู่ในคุกมาจน10ปีจนเดี๋ยวนี้ก็ยังดูแลแต่มาวันนี้ขาดกันขอให้มันจบกันที่ตรงนี้ แม่แท้ๆของแจงเขาทิ้งไปตั้งแต่ลูกเกิดตอนนั้นก็ยังไปตามหากระทั่งเขาหายไปประมาณ10กว่าปีเราก็ยังไปตามเขาแต่ก็ไม่เจอมาวันนี้ผ่านมาแล้ว20ปีเราก็ไม่ตามแล้วคือเขาทิ้งเราไปแล้วพอแม่ฟ้าตามมาเยอะแล้วเราไปตามมาตั้งแต่หาดใหญ่ภูเก็ตเอารูปถ่ายไปดูตามทุกหนทุกแห่งจนตอนนี้แม่ฟ้าท้อไม่ตามแล้วเพราะตามก็ไม่มีประโยชน์ ก่อนกล่าวว่าเราไม่ได้เลี้ยงพี่แจงคนเดียวแต่ยังมีอีกหลายๆคนแต่คนที่เราเลี้ยงเป็นลูกเนี่ยก็คือแจงแล้วก็เด็ก2คนนั้นซึ่งอีกคนเนี่ยเป็นเด็กดีชื่อว่าพี่ป๊อกก็ประสบความสำเร็จแต่มีเด็กคนเดียวที่ไม่ประสบความสำเร็จก็แค่นั้นเองถามว่าเลือดก้อนเดียวกันไหมก็คือพี่สาวแม่ฟ้าก็คือแม่ของแจงซึ่งเราก็เป็นก้อนเดียวกันจะเรียกแม่หรือน้าก็ไม่แปลกเพราะมันคือเลือดก้อนเดียวกันเป็นได้ทั้งน้าเพราะเป็นน้องสาวและเป็นได้ทั้งแม่เพราะเลี้ยงเขามาตั้งแต่2เดือน ก่อนที่แจงนะคะจะได้กล่าวว่าขอจบปัญหาตรงนี้และจะกลับมาดูแลครอบครัวที่แจงสร้างขึ้นมาจริงๆถ้าเขานะคะอยากทำอะไรก็ปล่อยให้เขาทำไปและในเรื่องที่เขาไปคุยว่าเป็นญาติพี่น้องแจงหรือว่าเป็นน้องเขยพี่เขยแจ๊สอะไรก็ตามแต่นะคะคือคุณแจงก็บอกว่าไม่ขอรับผิดชอบอะไรแล้วแม้กระทั่งเจ้าหนี้ที่โทรมาก็ไม่ต้องโทรมาหาคุณแจงแล้วด้วยค่ะก่อนที่แม่ฟ้านะคะจะได้กล่าวทิ้งท้ายว่าหมดไปเยอะแล้วค่ะกับทรัพย์สินที่สูญเสียไปแต่ทรัพย์สินยังไม่เท่าไหร่คนที่ทำลายหัวใจคนนั้นก็คือเหมือนฆ่ากันมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากกว่าทรัพย์สินเงินทองตอนนี้เขาจะรู้ไหมว่าเขาทำอะไรอยู่เขาฆ่าหัวใจผู้หญิงที่เลี้ยงเขามาฆ่าคนที่คอยช่วยเหลือดูแลเขาเป็นอย่างดีจนตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังดูแลแต่วันนี้ขาดกันแล้วค่ะขอให้จบกันแต่แค่ตรงนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวดราม่าของคุณแจงนะคะที่ได้ออกมาชี้แจง ก่อนที่จะย้ำนะคะว่าขอชี้แจงเรื่องนี้เรื่องครอบครัวนะปัญหาครอบครัวอันนี้นะคะเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองค่ะ